คลิปนี้จะมาพูดถึงโรคสำคัญโรคหนึ่งค่ะ ที่เป็นแล้วรักษาไม่หายขาด แถมเป็นแล้วต้องกินยารักษาไปตลอดชีวิตด้วย อันนั้นก็คือโรคหัวใจนั่นเองค่ะ รู้ไหมคะโรคหัวใจเป็นโรคโรคหนึ่งที่หากเรารู้เร็วรู้ก่อน รู้ตั้งแต่ยังไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยๆแล้วรีบพาไปหาคุณหมอเพื่อรักษาเนี่ย เหมือนเราได้เป็นการซื้อเวลา ยืดอายุยืดชีวิตให้น้องหมาของเราอยู่กับเราไปได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะโรคหัวใจอาจจะดูซับซ้อนแต่หมอบอกเลยวันนี้มีเทคนิค 3 ข้อง่ายๆ ที่เราเจ้าของเนี่ยจะเช็คเองได้ค่ะ ว่าน้องหมาเราเริ่มมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจไหม แถมสำคัญมีตัวช่วยตัวหนึ่งมาช่วยเราให้เช็คได้ง่ายยิ่งขึ้น อยากรู้ว่าเป็นอะไรคลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ ข้อแรกค่ะ เช็คความเสี่ยงก่อน ความเสี่ยงที่ว่าคือน้องหมาเราอยู่ในกลุ่ม 3 เสี่ยงนี้หรือเปล่า เสี่ยงแรกคือเป็นน้องหมาสูงวัยค่ะน้องหมาสูงวัยคือน้องหมาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป แสดงว่าเริ่มเข้าสู่ภาวะวัยชราแล้วค่ะ โรคหัวใจมันก็คือหนึ่งในโรคความเสื่อมอยู่แล้ว กลุ่มที่ 2 ค่ะ คือกลุ่มน้องหมาพันธุ์เล็กนั่นเองค่ะ น้องหมาพันธุ์เล็กคือน้องหมาที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 5 กิโลกรัม เช่นพันธุ์ยอร์กเชียร์เทอเรีย ชิสุ พุดเดิ้ล ปอมเมอเรเนียน ชิวาว่า มินิเอเจอร์นั่นเองค่ะ พันธุ์เล็กเนี่ยจะชอบมีความเสื่อม คือโรคลิ้นหัวใจรั่วหรือภาวะลิ้นหัวใจรั่วนั่นเองค่ะกลุ่มเสี่ยงสุดท้ายคือกลุ่มพันธุ์พิเศษนั่นเองค่ะ พันธุ์พิเศษที่ว่ามา เช่น พันธุ์คาวาเลียคิงชาลสเปเนียล เจ้าหมาหน้าเด็กตลอดกาล แต่รู้กันหรือไม่คะว่าพันธุ์นี้แหละติดอันดับหนึ่งในน้องหมาที่เป็นโรคหัวใจเลยค่ะ คือเป็นโรคที่มีภาวะลิ้นหัวใจรั่วนั่นเองค่ะ บางตัวเจอได้ไวมากเลยนะ ยังไม่ถึงขวบหนึ่งก็เป็นได้ต้องรักษากันตั้งแต่เด็กเลย อีกพันธุ์หนึ่งที่เป็นความเสี่ยงค่ะ ก็คือพันธุ์ดัชชุนที่ก็เจอได้นั่นเองค่ะ เทคนิคที่ 2 เช็คอาการนั่นเองค่ะข้อนี้คนที่จะบอกได้มากที่สุดไม่ใช่ใครเลยนะ ตัวเจ้าของนั่นเอง เพราะว่าเจ้าของจะอยู่กับเขาตลอดเวลาถูกไหม เวลามองน้องหมาของเรานอกจากมองความน่ารักให้เราหลงแล้วเราก็อย่าลืมมองความผิดปกติ ที่เราเจ้าของจะเป็นคนแรกที่จะสังเกตได้ด้วยนะคะ checklist อาการที่น้องหมาจะมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจค่ะ อย่างแรกเลยคือเหนื่อยง่ายค่ะทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็ดูเหนื่อยดูหอบง่ายเหลือเกิน เป็นง่ายกว่าปกติ หรือบางทีมีอาการเป็นลมค่ะอย่างที่2เลยคือสังเกตสีลิ้นสีเหงือกของน้องเขาค่ะ ลิ้นของน้องหมาปกติจะต้องมีสีชมพูเรื่อยๆเนาะอาจจะมีแดงเข้มมาได้หน่อยบ้าง ในภาวะที่เหนื่อยมากๆกำลังตื่นเต้นหรือว่าหอบค่ะ แต่ถ้ามันมีภาวะแดงจัด หรือแดงปนม่วง อมม่วง หรือสีซีด แสดงว่าอันนี้ผิดปกติแล้วค่ะ น่าจะมีปัญหาเรื่องออกซิเจนมาเลี้ยงไม่เพียงพอหรือเปล่า มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจอยู่ไหม ข้อที่ 3 ค่ะ คือน้องมีอาการไอหรือเปล่า โดยเฉพาะไอบ่อยๆตอนกลางคืนค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ คือมีภาวะหอบๆหายใจเร็วหรือเปล่า เวลานอนสบายตัวค่ะ ปกติก็จะต้องหายใจเบาๆ แต่ถ้าน้องหายใจเร็วแม้กระทั่งเวลาที่ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ตื่นเต้นอะไร อันนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจค่ะ เทคนิคที่ 3 ค่ะ อันนี้คือวัดกันไปเลยค่ะ ถ้าน้องหมาเราดูจาก 2 ข้อที่ผ่านมาแล้วก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งหรือว่าไม่ได้อยู่ในพันเสี่ยงนะ ก็ไม่ได้หมายความว่าน้องจะไม่มีโอกาสเป็นโรคหัวใจได้ค่ะ การวัดไปเลยนี่แหละ บ่งบอกได้ดีที่สุดว่าน้องหมาเราเนี่ยมีความเสี่ยงหรือมีความผิดปกติโรคหัวใจไหม คนทำก็คือเจ้าของนั่นเองค่ะทำได้ง่าย ๆที่บ้านไม่ได้ยากเลย ประโยชน์ของการวัดการหายใจของน้องค่ะ นอกจากใช้สกรีนเบื้องต้น ว่าน้องหมาเราเริ่มมีความผิดปกติหรือความเสี่ยงไหม ก็สามารถใช้ในการติดตามการรักษาได้ด้วยนะคะสำหรับตัวที่เป็นโรคหัวใจ หรือมีความผิดปกติของระบบทางเดินหายใจอยู่ ก็เป็นการเช็คได้ว่ายาที่กินอยู่เนี่ยโอเคไหม มันคุมอยู่คุมได้หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่ากินยาอยู่ก็ตาม แต่มันก็ดูผิดปกติอยู่ดี อันเนี้ยไม่ต้องรอถึงนัดหมอนะ พาไปหาคุณหมอเลยค่ะ อาจจะต้องปรับลดยาหรือให้คุณหมอรักษาอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวิธีการวัดการหายใจของน้องหมาค่ะ บอกเลยว่าไม่ได้ยากค่ะ วิธีการเนี่ยแนะนำเทคนิคง่าย ๆ เลย อยู่กับเขาสบายๆเนาะ นั่งหรือนอนดูทีวี หรือจังหวะที่น้องหมาเขาชิลๆ relax ค่ะ แล้วเราเจ้าของเนี่ยก็มองได้ด้วยตาค่ะ สังเกตว่าเวลาหายใจอ่ะเขาเป็นกี่ครั้งต่อ 1 นาทีค่ะ เวลาหายใจ 1 ครั้ง หมายความว่าหายใจเข้า หน้าอกขยับขึ้น หายใจออกหน้าอกขยับลง อันนี้นับเป็น 1 ครั้งนะคะ แต่บางทีอ่ะดูไปด้วยว่าหายใจเข้าหรือออกนะ แล้วก็ต้องดูเวลาอีกว่าใน 1 นาทีอ่ะมันเท่าไหร่โอ้ยบางคนก็งงค่ะ มองไปมองมานับพลาดกันซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้มีวิธีเทคนิคง่ายๆ แล้วหมอก็มีตัวช่วยง่ายๆมาฝากกัน นั่นก็คือการใช้แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยเรา คือแอปพลิเคชัน My Pet Heart to Heart นั่นเองค่ะ My Pet Heart to Heart Application แอปพลิเคชันช่วยนับอัตราการหายใจของสุนัข แอปเนี้ยนะจะช่วยให้เจ้าของรู้และบันทึกอัตราการหายใจของน้องหมาเราได้ง่ายขึ้น เพื่อใช้เป็นข้อมูลที่สำคัญเลยนะ ในการช่วยให้คุณหมอสามารถตรวจวินิจฉัย หรือประเมินอาการน้องหมาเราก่อนเลือกตัดสินใจแนวทางรักษาโรคต่างๆ ต่อไปได้ค่ะ และยังสามารถบ่งบอกความเสี่ยง หรืออาการที่เกี่ยวกับภาวะหัวใจล้มเหลวของน้องหมาเราด้วย แถมยังบันทึกไว้ได้ตลอด เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆ ให้ทั้งคุณหมอและเจ้าของอย่างเราได้อีกด้วยค่ะ วิธีใช้ค่ะ เริ่มแรกเลยแล้วก็โหลดแอปนี้ได้ฟรีจากใน App Store หรือ Play Store ค่ะ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ ก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยค่ะ step ที่ 1กรอกข้อมูลรายละเอียดน้องหมาเรา จะมีกี่ตัวก็กรอกได้ไม่จำกัดนะ นอกจากใส่ชื่อ ใส่ข้อมูลคลินิกและโรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้าน ใส่ด้วยค่ะว่าน้องหมาเรามีคุณหมอประจำตัวไหม แล้วก็อย่าลืมใส่รูปคิ้วๆของน้องไว้ด้วยนะ step ที่ 2 ค่ะ คือเรากำหนดระยะเวลานั่นเองค่ะ ที่เราจะใช้นับอัตราการหายใจของน้องหมาเราค่ะ ว่าเราจะเลือกใช้ในช่วง 15 วินาที 30 วินาที หรือ 60 วินาทีค่ะ เสร็จปุ๊บ step ที่ 3 เราก็เลือกโปรไฟล์น้องหมาที่เราจะวัดมา ตัวที่เราจะนับอัตราการหายใจเขา และเราก็กดเริ่มเพื่อเริ่มบันทึกได้เลยค่ะ เวลาบันทึกเมื่อน้องหายใจเข้าและหายใจออก ให้เราแตะที่ไอคอนหัวใจ1ครั้ง จนครบระยะเวลาที่เลือกนั่นเองค่ะ พอเราใช้แอปเสร็จแล้วอะค่ะ แอปเขาก็จะประเมินมาให้เราค่ะ ว่าน้องหมาเราอะที่เราวัดเมื่อกี้มีอัตราการหายใจอะใน1นาทีอะเป็นเท่าไหร่ โดยปกติแล้วในน้องหมาที่สุขภาพดีอะค่ะ อัตราการหายใจใน1นาทีอะต้องไม่ควรเกิน 30 ครั้งต่อนาทีนะคะ ถ้ามากหรือน้อยกว่านี้แนะนำปรึกษาคุณหมอ คุณหมอใกล้บ้าน เพื่อที่จะวางแผนการเข้าไปตรวจเช็คหัวใจของน้องหมาเรานะคะ เอาละค่ะสำหรับยายไหมอะหมอวัดแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ปกติดีค่ะ ถึงแม้จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงตั้ง2อันเนี่ยคือพันธุ์เล็กแล้วก็สวน้องหมาสูงวัยนั่นเอง แต่อัตราการหายใจอะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติดีค่อยโล่งค่ะ บ้านไหนอะลองทำดู 3 เทคนิคง่ายๆนี้ แล้วมารายงานหมอกันด้วยนะ ว่าใช้ตัวช่วยแอปแล้วเนี่ยวัดดูอะแล้วได้เท่าไหร่กันบ้างค่ะ เห็นไหมโรคหัวใจอ่ะเป็นโรคที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอะค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดโรคหัวใจ หรือไปทำควิซทดสอบว่าน้องหมาเรามีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ไหมตามนี้เลยสำหรับวันนี้หมอบิ๊บกับยายไหมต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันอย่าลืมติดตามด้วยนะ ไปก่อนละบ๊ายบาย